Tv Pool Live ช่วง Talk of the Town
สนับสนุนโดย
แป้งมิสทีน Number One เพอร์โก
รองเท้าโมโนโบ น้ำยาปรับผ้านุ่ม Fresh and Soft
สบู่ไหมทองสูตรมังคุด
คิงคาน้ำหอมปรับอากาศรถยนต์
อึ้งกันไปหนึ่งรอบแล้วยังไม่พอสำหรับการเปิดตัวคบหาดูใจกันระหว่างร็อกเกอร์หนุ่มคนดัง ตูนอธิวราคงมาลัย หรือตูนบอดี้สแลมกับสาวฮอตก้อยรัชวินวงศ์วิริยะ คราวนี้ขอจัดชุดใหญ่อย่างต่อเนื่องเลยค่ะ
ก็ว่ามันต้องใช้เวลาเราเราเราตอบตอนนี้มันเราเองยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าในอนาคตข้างหน้ามันเป็นยังไง
ก็เจ๋งนะฮะ rockstar ตัวจริงแล้วก็เป็นคนที่มีจิตใจดีด้วยฮะเท่าที่ผมรู้มานะครับครับผม
ค่ะเราก็ไฟเขียวปกติ
ครับผมไฟเขียวครับ
มันจะเดินทางกันต่อไปยังไงมีสิ่งที่ต้องเรียนรู้อะไรเงี้ยอีกเยอะนี่มันแบบเหมือนเพิ่งเริ่มต้นนิดเดียวเองค่ะ
คุณตูนเป็นเพื่อนกันเลย
ใช่ก็ยังเป็นเพื่อนกันยังคุยกันเหมือนเดิม
แต่เป็นเพื่อนคุณก้อยไม่ได้ติดใจอะไรนะ
โอ้ไม่คงคงไม่มีอะไรอะค่ะ ก็คงเข้าใจอะ
นักร้องนักแสดงทุกคนเขาก็ต้องมีความรักกันไม่แปลกที่คนในวงการจะมีความรักเกิดขึ้น
ตูนบอดี้สแลมนี่ถือว่าใช่หรือยังคะสำหรับเราเนี่ยความรักมันไม่ใช่คำว่าใช่หรือไม่ใช่อะค่ะ มันคืออยู่ที่อยู่ที่ความรู้สึกมากกว่า
เพราะงานนี้เหล่าแมงเมาส์ทำงานแสนหนักสืบทราบมาว่าหนุ่มตูนหลงสาวก้อยจนแอบเตรียมเรือนหอรอรักไว้สร้างรังอุ่นๆแห่งสองเราแล้วล่ะเจ้าค่ะ
มันอาจจะไม่ใช่เรือนหอก็ได้ เขาก็มีเงินอยากจะเก็บซื้อบ้านไว้ อืมเผื่อแบบว่าแก่ตัวลงไปอะไรอย่างนี้
ตูนนี่เขามีรายได้ปีหนึ่งเป็นหลายสิบล้าน เพราะฉะนั้นนี่ เขาก็ต้องซื้อบ้านเพื่อความมั่นคง แต่เรื่องที่จะเป็นเรือนหอนี่ยังอีกไกลมากค่ะเขาไม่คิดเรื่องนี้แน่นอนค่ะตอนนี้
อนาคตมันก็ไม่แน่นอนก็อาจจะมีใครมาอยู่ด้วยก็ได้อะไรอย่างนี้
ผมว่าระดับพี่ตูนนี่น่าสักระดับ ร้อยล้านไปเลยดีกว่ามั้ง
แหมแมงเมาก็ว่าไป เห็นไหมล่ะคะว่าเขาเพิ่งคบกันได้ไม่นาน ที่เหลือเป็นเรื่องของอนาคตทั้งนั้น แต่สาวก้อยเธอก็แอบเขินนะคะเนี่ย
คืนนี้สามทุ่มสิบนาทีติดตามกันต่อได้ใน Tv Pool Tonight ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ดูแลส้นเท้า แอล จี Plus เครื่องสำอาง บี ซี ปนัดดา กาแฟดีท็อกตราคิวไบรท์ค่ะ
จี เอส แบตเตอรี่นะคะ ธุรกิจขายตรง Neo Life ค่ะ และผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโอมินาคอลลาเจนค่ะ ข้อคิดดีๆในวันนี้นะคะ อย่าทำลายความหวังของใครค่ะ เพราะว่าเขาอาจจะเหลืออยู่แค่นั้นก็ได้ค่ะ
วันนี้เราสองคนต้องลาไปแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
Tv Pool Live.